รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือ
ค่ะ
DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันแบบนี้ครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคารบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Nation ที วี วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอู at สปินไน
อิง at อิงฮาร์ด
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับ คุณผู้ชมสามารถส่งมาคุยกับพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท DigiLife ที วี
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี
วันนี้รายการ DigiLife นะครับในช่วงแรกไปพบกับช่วง DigiLife Gadget นะครับผมมี Gadget ที่ได้มาจากงาน ซี อี เอส ที่ลาสเวกัสนะครับ
ที่คุณหนีงานเราไปเที่ยวอะเหรอ
ค่ะ ที่ไปนานๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว <laughs> นะครับโดยที่ gadget ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีขายแต่กำลังจะมีขายในเมืองไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็น gadget สุดแปลกที่ทำได้หลายอย่างมากๆในตัวเดียวกันครับ
คือคือมันมันต้องบอกว่าเรารู้กันหลังงานเนี่ยนะครับมันเวอร์มาก
มันเวอร์มากอะไร
ค่ะ
มันเวอร์แล้วมันจับฉ่ายมากจริงๆมันจับฉ่ายจริงๆนะครับน่าสนใจมากเลยส่วนช่วง
อะไรจะทำได้หลายอย่างขนาดนั้น
AppFocus นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาพอดีเรามีข่าวดีของวงการแอปไทยด้วยที่ว่าได้ระดมทุนจากนักต่างนักลงทุนต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง
ค่ะ
AppFocus วันนี้เลยแนะนำแอปไทยเจ๋งๆที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับมีทั้งบางบางคนอาจจะคุ้นเคยบ้างบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแอปนี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามี
อืม
มีอะไรบ้างงั้นต้องรอติดตามกันนะครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้นะครับเรามี gadget เจ๋งๆมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับกับช่วง DigiLife Gadget DigiLife Gadget วันนี้นะครับผมมี gadget ใหม่ที่ได้มาจากงาน ซี อี เอส ที่ลาสเวกัสเมื่อต้นปีนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับตัวนี้เนี่ยพอดีว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบเป็นบูธใหญ่โตอะไรนะครับแต่ว่าเราเดินผ่านแล้วเขาเห็นป้ายห้อยคอมาจากไทยแลนด์
อืม อ่าฮะ
นะครับเขาก็ทักเราเลยครับจริงๆแล้วเป็นบูธของประเทศมาเลเซียนะครับเป็น
ค่ะ
ฮะ
เป็นของเพื่อนบ้านเรานะครับก็ทักเราเลยว่าเนี่ยเขากำลังจะมี
อืม ค่ะ
gadget ใหม่เข้ามาขายในเมืองไทย
เดี๋ยวดูทรงอย่างนี้แล้วผมมั่นใจว่ามันคือเมาส์
เออ มันเหมือนเมาส์เลยนะคะ
มันเป็นเมาส์แน่ๆเลยแต่
มันเหมือนเมาส์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะแต่
จริงๆแล้วตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นเมาส์ถ้าเกิดวางอยู่เนี่ยมันก็จะเหมือนเมาส์
มันไม่ใช่ครับ
เหมือนเด้เลย
เลยอะ นะครับแล้วก็ขนาดอะไรก็โอเคมากเลยแต่มันไม่ใช่เมาส์
ฮะ อ่าฮะ
นะครับตอนที่เขา present ให้เราดูเนี่ยเราแบบว่าโห นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรแล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรนะครับ product ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า
อ่าฮะ
fonebud นะครับ fonebud
โฟนบัตร
นะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์โทรอยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นปุ่มกดโทรออก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขา present ว่าเป็นบลูทูธ headset
อืม
เป็นบลูทูธ headset
เป็นหูฟังบลูทูธนั่นเอง
เป็นหูฟังบลูทูธแต่หน้าตามันไม่ค่อยเหมือนหูฟังบลูทูธเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
นะครับเขา present ว่าอย่างนี้ครับบอกว่าหูฟังบลูทูธที่เราใส่เนี่ยบางทีเราอาจจะใส่ไว้ที่หู
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนั้นเนี่ยมันก็จะดูรำคาญเกินไป
ครับ
แล้วเราก็ต้องหยิบโทรศัพท์มือถืออะไรอยู่ดีนะครับหรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่มีหูฟังบลูทูธเลยนะครับการที่เราจะหยิบโทรศัพท์
มาเชื่อมต่อ
iPhone หรือว่าหยิบเนี่ยครับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเครื่องละ สองสาม หมื่นขึ้นมาคุยเนี่ย มันอันตรายครับ
อ๋อมันเสี่ยงกับการที่โดน
โดนฉกไป
ขโมยตบไป
อ่า
โดยเฉพาะในประเทศที่อันตรายอย่างเราเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
อ่า
โอ้โห
ประเทศอันตรายไม่ได้หรอจริงเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเสี่ยงกันไปเขาเลยทำบลูทูธ headset ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาใช้แทนโทรศัพท์มือถือ
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เวลาเราใช้นะครับเราใช้ให้มันเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยก็คือเราเอามาเอามาแนบหูอย่างนี้
ผมว่ามันเหมือนหยิบเมาส์เข้ามาหูไงไม่รู้นะ
คือป้องกันการขโมยใช่ไหมคะ
เหมือนเหมือนใช้ เหมือนใช้โทรศัพท์มือถือไง
อ่า
อืม
ก็คือปกติเราคุยโทรศัพท์เราคุยอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็หยิบขึ้นมาแนบหูอย่างนี้เลยไง
อ่า
แทนโทรศัพท์มือถือเครื่องละหลายๆหมื่นของเราเขา
อืม
ซึ่ง
บอกว่ามันปลอดภัยกว่านะครับเพราะสมมุติว่าเราเราถือคุยอยู่นะครับเราคุยอยู่นะครับแล้วเราก็โดนฉกไปครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
ปึ๊บนะครับโจรก็จะได้ไปแค่นี้ครับก็จะไม่ได้
มือถือ
ตัวโทรศัพท์มือถือราคาแพงของเราไม่ได้
เดี๋ยว
contact list ของเราไม่ได้รูปของเราไม่ได้อะไรไปได้ไปแค่นี้
ผมผม ผมว่าโจรเขาไม่ฉกอยู่แล้วล่ะ <laughs> คือจริงๆประเด็นที่หนึ่งโจรไม่ฉกอยู่แล้วล่ะ
โจรคงแบบ โจรคงนี่รีโมทที่บ้านหรือเปล่า
เออโจรบอกว่าฉกไปเนี่ยเมาหรือเปล่า
เออ
ก็ปลอดภัยขึ้นไงอย่างน้อยก็ไม่โดนไม่โดนจี้ไม่โดนปล้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่า
อันนี้เนี่ยก็เลยเหมือนกับเป็นตัว Bluetooth headset ตัวหนึ่งละที่เราสามารถใช้ในการกดรับสายก็ได้
อ่า อ่า
อืม
นี่กดรับสายก็ได้กดเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้
อ่าแล้วก็คุยอย่างนี้ไป
ค่ะ
อ่าคุยไปก็คืออ่ามันก็มีหูฟังมีมีตัวเอ่อไมโครโฟน
นะ แนบหูไปคุยไปอ่า
แนบหูไปเพราะนี้โค้งแนบหูพอดี
ครับ
ก็
อืม
ก็เป็น Bluetooth headset ก็ไอเดียโอเคแต่มันก็ดูไม่น่าจะเป็นอะไรที่มาอยู่ใน
ค่ะ
ซี อี เอส ได้ขนาดนั้น
เออ
นะครับเขาบอกว่ายังไม่พอแค่นั้นครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังเป็น power bank ในตัว
ฮะ
อืม
สามารถที่จะเสียบชาร์จมือถือของเราได้
อันนี้เริ่มชอบแล้วอันนี้ชอบ
เดี๋ยวมันคือ power bank มันคือ headset นะ
ก็คือไหนๆเราต้องพกอยู่แล้วไง
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ในตัวเวลามือถือเราแบตใกล้จะหมดแล้วก็เอา
อ่าฮะ
ยู เอส บี มาเสียบครับ
ก็ไหนๆใช้กับมือถือแล้วก็ใช้ให้คุ้มๆไปเลยแล้วกันอ่า
อ่าใช่ไหมครับเราก็เสียบชาร์จมือถือได้ด้วยเพราะ
อันนี้โอ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ย
เคอันนี้ชอบ
มันเป็น Bluetooth headset พร้อมกับ power bank ในตัวครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ยังไม่พอครับเพราะว่ามันยังมีอีกนะครับด้านบนนะครับนี่ให้ดูด้านบนนะครับตรงนี้มันเป็นไฟฉายครับ
ยังมีอีก โอ้โห
มันจะมีเพื่ออะไร
มันมีปุ่มอยู่ข้างบนเนี่ยสามารถกดไฟฉายได้
ไม่ไม่แต่จริงๆมันมีประโยชน์นะคืออย่างอิงเองอ่ะอิงก็ชอบเปิดไฟฉายใน iPhone เหมือนเวลา
เฮ้ยมันเป็นไฟฉายที่เจ๋งมากนะไม่ได้ไม่ได้กดแล้วติดอย่างนี้เฉยๆนะเพราะถ้าเกิดเรากดค้างทิ้งไว้สักพักนึงนะครับมันก็จะติดเป็นไฟฉายค้างได้ด้วย
ค่ะ พี่อู๋อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้มันเป็นฟีเจอร์ไงนิดนึง
คือคือจะบอกว่าอันเนี้ยวันก่อนผมเพิ่งได้ power bank มา
ค่ะ
อ่าพอดีเพื่อนผมให้ของปีใหม่มา power bank แล้ว power bank มีไฟฉายตัวผมบอกว่าจะมีเพื่ออะไร
ฮะ อันนั้นมันเป็นแค่ power bank ที่มีไฟฉายในตัวแต่เนี้ยเป็น power bank ที่มีไฟฉายในตัวแล้วก็เป็น Bluetooth headset ด้วยนะ
รับโทรศัพท์ได้
เอออ่ะไง
แต่มันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับเพราะมันยังมีปุ่มเล็กๆอีกปุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์
มีอีกเหรอ ค่ะ อ๋อ
ให้กับตัวกล้องของเราได้ใน
เซลฟี่อ่ะถ่าย
อ่
อ่า
แชะแชะแชะ
า
บางทีเนี่ยเราเอาเราเอาตัว
ปุ่มไหนนะปุ่มไหนนะ
เราเอาตัวมือถือ
ปุ่มเล็กๆอันเนี้ยค่ะ
ใช่ปกติเราเอาตัวมือถือใส่อยู่ในไม้เซลฟี่ที่น้องอิงชอบใช้อะ
ค่ะ
นะครับใส่ไม้เซลฟี่ไว้แล้วก็ในมืออีกข้างนึงเราก็กดรีโมทตรงนี้ครับกดขึ้นมาให้เราถ่าย
แล้วไอ้ปุ่มล่าง
อืม
นะ
ปุ่มอะไรไอ้ปุ่มล่าง
ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่
เขา โอ้
อ่าว่าแบตเตอรี่ในในในตัว
อ๋อ
power bank เนี่ยมีอยู่ มีไฟอยู่เท่าไหร่
อืม
นะ
ผมพูดเลยนะมันเป็นอุปกรณ์จับฉ่ายอ่ะผมพูดหรอ
จับถ่าย
ผมไม่ได้พูดอะไรไม่ได้จับจับฉ่าย
คร่าวๆประมาณ สี่ห้า อย่างอยู่ในตัวเดียวกัน
ไม่นะแต่ว่า power bank โอเคนะชอบเพราะว่าทุกคนแบบพกกันติดตัวอยู่แล้ว
ก็คุณพก power bank อยู่แล้วมันไอ้นี่มันก็ใหญ่กว่า power bank นิดเดียวเองมันทำได้
คุณอูมีนามบัตร
ใช
อีกตั้งหลายอย่าง
เขาไหม
่
ถ้าคุณมีนามบัตรเขานะคุณบอกว่าเพิ่มเป็นเมาส์ใหญ่ๆเลย
เดี๋ยว
<laughs> เป็นมา
คือคือ
เป็น present
เมาไร้สาย
เอ้ยจริงๆจริงๆจริงๆคืออย่างนี้มัน
เป็นอุปกรณ์ present ได้
เออจริงค่ะ
คอนเซ็ปต์มันคือคุณใช้เมาส์อยู่โทรศัพท์เข้ามาปุ๊บคุณหยิบเมาส์มาคุยเลย
โอ้
เออ
เออกำลังใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
โทรศัพท์ดังปุ๊บหยิบมาคุยเออ
โอ้โหมันเท่จริง
อย่างนี้มันจะสมบูรณ์
โทรไปหาเขาเลยค่ะที่มาเลเซีย
ๆต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็นเวอร์ชันสองแล้วแต่ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับกำลังจะมีขายเมืองไทยด้วยนะครับก็จะทำตลาดหลายหลายประเทศเลยนะ
บอกเขา เออ อ่ะ
อืม
ครับแล้วก็เขาบอกว่าเจมาจะเป็นคนขายให้เขา
ฮะ
โอ
นะค้รับแต่ต้องรอเปิดตัวว่าราคาจริงๆจะเท่าไหร่แล้วก็น่าจะมีหลายสีอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เป็น
เจมาเลยนะ
prototype มากๆที่เขาบอกว่านี่ you มาจากไทยแลนด์เนี่ย you เอาไปลองใช้ดูนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่
น่ารักนะให้เรามาเลยนะคะ
อ่ะนี่คือ
แต่ผม
ไม่มันก็
แต่ผมตรงแล้วผมว่ามันจับฉ่ายไปหรือเปล่า
คือจริงๆจะมองให้มันมีประโยชน์ก็ได้จริงๆนะคืออย่างอิงก็ใช้ไฟฉายนะแบบหาของในรถไม่เจอหรือว่าจะเข้าโรงหนังมันมืดๆก็เปิดไฟฉายอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าแต่แต่ถ้าเกิดว่านี้เป็นรีโมทแบบ control ไอ้พวก pointer ก็โอเคก็อาจจะดูน่าสนใจ
อ่าเดี๋ยวเราใส่เข้าไปหลายๆอย่างหน่อย
เออใส่เข้าไปใส่อินฟราเรดใส่ใส่เลเซอร์เข้าไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอหายจะเริ่มเสียดายแล้วตอนนี้หายยังไม่เสียดายเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ <laughs> ให้ดูแล้วกัน
อ่านี่คือ DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วช่วงหน้ามาโหลดแอปพร้อมกันในช่วง AppFocus ครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife นะครับช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่ขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอพร้อมๆของพวกเราเลยเดี๋ยวเราแนะนำแอปแล้วกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันครับนี่คือช่วง App
แอป
แอป
Focus
โฟกัส
โฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส Touch แล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสนะครับอย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีข่าวดีของวงการนักพัฒนาแอปไทยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือแอปของ App Stock Radar เนี่ยนะครับได้แล้วว่าเราลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับจากนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับก็เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีพัฒนาแอปดีๆเยอะมากมายนะครับหลายๆแอปเนี่ยก็ได้แบบว่านักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยแบบ
อืม
อืม
ว่าเสริมเงินเข้ามาจะได้ออกไปสู่ระดับอินเตอร์ได้อะไรอย่างนี้ได้นะครับวันนี้เนี่ยเลยถือโอกาสเนี่ยโอเคเราเรารวบรวมแอปเจ๋งๆที่ถึงเป็นคนไทยที่
ค่ะ
go inter ด้วยนะฮะคือบางทีแบบว่าบางแอปเนี่ยคือแบบ
ค่ะ
work มากดังมากมีคนใช้เยอะมากนะครับมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไล่ดูกันนะฮะแอปแรกเนี่ยอันนี้คือน้องอิงน่าชอบมากเลยใช่ไหม
ค่ะ ชอบมากๆจริงๆอ่ะคือตั้งแต่ดาวน์โหลดมานี่คือเข้าแอปนี้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่
อ่า
กับแอป ShopSpot นั่นเองค่ะ
ครับ
ครับ
คือแอปนี้อิงแนะนำเลยนะคะว่าสาวๆที่ชอบซื้อของออนไลน์เนี่ยควรจะมี มากๆ เพราะว่ามันสะดวกสบายมากๆนะคะ เริ่มต้นใช้แอปอันนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยมันจะมีรูปภาพเหมือนเป็นรูปภาพเหมือนใน Pinterest อย่างเงี้ยนะคะ คือมีรูปออกมาเยอะมากๆ
อืม
แล้วก็จะมีหลากหลายสไตล์ ให้เราเลือกรูปที่เราชอบเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเราเนี่ยชอบของสไตล์ไหน
อ่ะฮะ
คือมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนาฬิกานะคะ ของกินอาหารอะไรเงี้ยค่ะ มีครบหมดเลย แล้วก็จิ้มไปว่าเราชอบแบบไหนนะคะ
อืม
พอเราจิ้มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบสินค้าของร้านค้าที่มีลักษณะใกล้เคียงกับที่เราชอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้แบบว่าสินค้าเกือบทุกชิ้นที่ได้โผล่นะครับเราจะเราจะโดนอยู่แล้ว
โดนมาก
อ่ามันต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีอันที่เราชอบอ่ะอ่า
เราจะโดนมันต้องมีโดนแหละอ่า
คือโดนมากจริงๆค่ะ คืนนี้สั่งไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ คือเขามีการแยกประเภท
เอาแล้วครับ
มีการแยกประเภทคือแล้วคือผู้ชายเนี่ยก็ใช้ได้ด้วยนะคะ
ใช
คือ่ก็คือมีแบบมีครบหมดเลยนะคะ แล้วก็รองเท้าก็สวยมากๆจริงๆ แล้วคือที่อิงชอบที่สุดคือสมมุติเราชอบรูปนี้เนี่ยแล้วเราอยากได้นะคะ
อ่า
เราสามารถกดเข้าไปแล้วเราแชทกับเจ้าของร้านโดยตรงได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไป
นี่
add ไลน์ทำอะไรที่ยุ่งยากอีกแล้ว
ก็ไปลองดูกันได้นะครับอ่า ShopSpot นะครับเป็นหนึ่งในแอปที่จริงๆต้องบอกได้ทุนได้ทุนไปพอสมควรด้วยแล้วก็
อ่าถือว่าเป็นหนึ่งในแอปไทยที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยในตลาดโลก
ใช่ครับผม
ขอย้ำนะคะว่าผู้หญิงไปโหลดเลยค่ะ แล้วจะถูกใจแน่นอนค่ะ
นะครับผมแอปที่สองนะครับ Stock Radar นั่นเองที่มาของของของแอปวันนี้นะครับ Stock Radar เนี่ยนะครับเป็นแอปพูดง่ายๆคือแอปเป็นหุ้นนี่แหละฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแอปที่ทำให้เราอะว่าคอยเตือนว่าแบบตอนนี้หุ้นอ่า
ตัวไหนมาแรง
ตัวไหนมาแรง
อ่า
คือคือคือต้องบอกว่าแอปเล่นหุ้นเนี่ยถ้าเกิดพูดภาษาแบบบ้านๆเลยนะฮะมันจะมีเมืองไทยมีสองอันก็คือผมชอบใช้คือจิตตะจิต
อ่า
นะ
ตะนี่คือสาย วี ไอ คือลงทุนแบบว่าแบบอ่าแบบดูว่าลงทุนระยะยาวไปยังไงอะไรยังไงขาย
ครับ
Stock Radar เนี่ยคือแบบว่าลงทุนแบบว่าพวกแบบเล่นกันแบบจริงจังอะลงทุนจริงจังเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ดูกันแบบว่าหุ้นขึ้นหุ้นลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้มาไป
เข้าออกกันรายนาทีอะไรอย่างนี้นะครับตั้งตั้งได้เลย
นะ อะไรอย่างนี้นะครับ Stock Radar เป็นแอปที่มีเรียกว่าสูตรคำนวณต่างๆคือเขาตั้งให้หุ้นเก่งๆเนี่ยไปใส่เป็นแบบเป็นเป็นแบบวิธีการคิดอะนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วประมวลผลแล้วบอกคอยเตือนคุณว่าตอนนี้ซื้อตอนนี้ตึ๊บอ่าอ่าเราเราอยู่รอกันไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะครับแล้วก็ตัว
อ่า ครับ
Stock Radar เนี่ยกลายเป็น community ที่แบบว่ามีคนเข้าไปอยู่ไปใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะฮะก็น่าชื่นชมนะครับตอนนี้ก็คือได้ได้เงินทุนแล้วก็ได้รับได้รับโหวตเป็นแบบว่าแอป Financial ของ ของหลายเวทีเลย
อืม
นะครับก็ไปโหลดกันได้ครับใครที่ลงทุนในลงทุนในตลาดทรัพย์นะครับแนะนำเลย
อืม
Stock Radar นะครับแอปที่สามนะครับแอปนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่ยุคที่ iPad เข้ามาครั้งแรกเลยก็ว่าได้ iPad หนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โห
นั่นคือแอปแอป Ookbee นะครับ
อ่ารวบรวม อีบุ๊กนะครับหรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งในเมืองไทยนะครับรวบรวมพวกนิตยสารหัวใหญ่ๆในเมืองไทยทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลทั้งหมดเลย
ใช่นะครับ อืม อืม
อืมรวมถึงหนังสือดีๆเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่นะครับ คือเริ่มต้นใน Ookbee เนี่ยเริ่มจากนิตยสารแล้วตอนนี้เนี่ยเริ่มไปถึงหนังสือหลายๆเล่มหนัง่
ค่ะ ใช
สือหลายเล่มนะครับนี้อ่านในแบบอีบุ๊กแล้วนะครับแล้วก็บริการของ Ookbee เนี่ยต้องบอกว่าราคาไม่แพงเลยมีตั้งแต่เวอร์ชันที่แบบซื้อแบบหลายเล่มและซื้อแบบบุฟเฟ่
อ่า รายปีแล้วก็มีบุฟเฟ่ใช่
อ่าบุฟเฟ่ต์
ใช่เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านหนังสือแบบบางทีผมจริงๆนะผมผมไม่ชอบเลยคือแบบว่าซื้อแท็บเล็ตให้ผู้ใหญ่แล้วบอกว่าอ่าถ้าเกิดว่าอยากอ่านหนังสือนะครับ
อ่า
ค่ะ
เปิดอ่านเลยหนังสือมีหมดทุกเล่มจะมีคือพอ
อ่า
มันสะดวกมาก
พอสมัครแบบแบบ แพ็คว่าแพ็คบุฟเฟ่เนี่ยหนังสือแบบโหเยอะมากอ่านทั้งวันไม่เบื่อ
นิตยสารนี่คืออ่านกันเพลินเลยนะครับ
นะฮะก็จะมีอย่างเดียวที่ต้องระวังคืออ่านเยอะมากแล้วอ่านจากหน้าจอแท็บเล็ตเนี่ยเดี๋ยวสายตาไม่ดี
อืม
อ่า
อ่าแต่ว่าที่อิงชอบคือถ้าผู้ใหญ่แบบสายตาไม่ค่อยดีไม่ไม่ค่อยอยากอ่านอย่างเงี้ยมันมีแบบ
นะครับ อืม
audio book คือเป็นหนังสือเสียงที่เขาเล่าเรื่อง
อืม
อ่านให้ฟัง
ราวให้เราใช่ค่ะอันนี้ชอบมาก
ใช่ นะครับอูบีก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับเป็นฮีโร่ไปแล้วนะครับแล้วก็เรียกว่าตอนนี้ได้ลงทุนมาคุณหมูก็ร่ำรวยไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ น่าครับ
นะครับผมอ่ะแอปถัดไปถามครูนะครับ
แอปนี้น่ารักมากๆ คือจริงๆเหมาะกับเด็กๆที่ระดับประถมอะไรพวกนี้
อืม
อืม
นะคะ คือเป็นคือพอเข้าไปเนี่ยเขาก็ถามชื่อแล้วก็ถามเพศเราแล้วคืออินโฟกราฟิกมันจะเป็นแบบน่ารักอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
มีแบบแบบทดสอบไม่ว่าจะเป็นพวกเลขอังกฤษอะไรอย่างงี้นะคะ คือวัด ไอ คิว ของเราด้วย ก็คือเข้าไปเล่นได้เพลินๆแหละ
ก็ถ้าเกิดว่าใครใครที่แบบว่ามีลูกเล็กนะครับเด็กๆเล็กๆอยู่นะครับแบบว่าเออแบบเฮ้ยเอาแท็บเล็ตทำอะไรดีถามครูโหลดไปเลยครับผมเป็นแอปที่ประสบความสำเร็จพอสมควรด้วยนะครับ
ใช่ชอบตรงพอเล่นไปแล้วคือมันจะมีคะแนนบอกมาเลยแล้วคือสมมติอิงได้คะแนนเต็มสิบเนี่ยเขาก็จะบอกมาเลยว่าคุณได้เกรด A นะอะไรเงี้ยคือเด็กๆก็จะมีความภูมิใจ
อ่า
ใช่ครับผมแอปถัดไปนะครับอันนี้เป็นแอปที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะเพราะเป็นแอปเฉพาะกลุ่มมากๆมันคือ
ค่ะ ค่ะ
Golf Dick ครับผม Golf Dick เนี่ยเป็นแอปจองสนามกอล์ฟของคนไทย
อืม ครับ
ง่ายๆคือจริงคือคือจริงมันคอนเซ็ปต์มันง่ายมากครับคือแอปที่แบบว่าถ้าเกิดใครชอบเล่นกอล์ฟนะครับกอล์ฟแอปเนี่ยจะมีสนามกอล์ฟให้คุณเลือกแล้วก็คุณจองในราคาพิเศษต่างๆได้
อืม
อ่า
อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบต้องบอกเป็นเฉพาะกลุ่มเลยแต่ได้ได้รางวัลจากเวทีประกวดหลายๆที่เหมือนกันนะครับก็เรามาดูได้เอา
ค่ะ
Golf Dick นะฮะส่วนแอปถัดไปอันนี้ต้องให้คุณอู๋กับน้องอิงเล่าแล้วอ่ะ
ค่ะ
อ่าครับจริงๆแล้วแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปไทยที่อยู่คู่กันมานานนะครับไอเดียที่ดีมากก็คือผมได้เห็นจากในสหรัฐอเมริกาคือเรามีแอป
อืม
Yelp ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือไว้สำหรับรีวิวร้านอาหาร
ครับ อืม
ค่ะ
รวบรวมร้านอาหารบางทีเราไปในพื้นที่ที่แบบในเมืองที่เราไม่เคยไปฮะเราเปิด Yelp ใช่ไหมฮะเราก็จะรู้ว่าเมืองเนี้ยมีร้านอะไรอร่อยบ้างนะครับ
ใช่
อืม
เรียงตามลำดับราคาเรียงตามลำดับเรตติ้งหรือรีวิวอะไรพวกนี้หรือเรียงตามลำดับความใกล้ไกลจากที่เรายืนอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็แบบตอนนั้นก็ใฝ่ฝันว่าเมืองไทยน่าจะมีอย่างนี้บ้างเพราะว่าร้านอาหารเราก็เยอะแต่ไม่มีใครรวบรวมไว้วงในนี่
อ่าฮะ
ใช่
แหละครับก็เป็นแอปไทยที่มารวบรวมร้านอาหารแล้วก็พยายามทำให้ได้มาตรฐานนั้นเลยนะก็คือมีทั้งรีวิวจากคนที่ไปกินจริงๆนะครับมีการอัปโหลดรูปจากคนที่ไปกินจริงๆมีแบบเหมือนกับว่าคอมเมนต์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการให้คะแนนว่า
อืม อ่าฮะ
ราคาระดับราคาเป็นยังไงคะแนนโดยรวมความพอใจเป็นยังไงแล้วก็เอามาจัดอันดับจัดหมวดหมู่ไว้ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยใครได้ใครได้เข้าไปในแอปวงในจะเห็นเลยว่าหมวดหมู่เขาเยอะมากแล้วก็
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ละเอียดมากๆเลยนะครับถ้าเกิดอยากกินอยากยืนอยู่ตรงเนี้ยอยากกินร้านอาหารญี่ปุ่นเลือกเลยครับว่าร้านอาหารญี่ปุ่น
ข้อมูลเยอะมาก
list ออกมาเลยครับว่ามีมีอันไหนบ้างคะแนนเรตติ้งรีวิวเป็นยังไง
แล้วตอนนี้วงในแบบว่าแบบจริงจังมากมีการให้รางวัลด้วยนะฮะสิ้น
อืม
อ่ามี
ปี
อืม
วงใน
รางวัลวงใน
Best of
Award
อวอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ
วงในค่ะ
อ่า
มีหนังสือ guidebook มาเลยของหนังสือวงในมา
ว่า list ร้านอาหารที่เรียกว่าติดอันดับรีวิวของชาวเน็ตต้องเรียกว่าเป็นชาวชาววงในเนี่ยแหละ
อืม อ่า
อ่า
นะครับที่ไปกินแล้วก็มารีวิวกันเนี่ยร้านไหนติดอันดับบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัวเนี้ยน่าจะเป็นแอปไทยที่โอ้โห ไม่ไม่มีคู่แข่งอ่ะคือถ้าเกิดอยากจะดูเรื่องร้านอาหารแล้วก็อยากจะรีวิว
นะฮะ
ต้องวงในเลย
ตอนนี้เขาเขาละเอียดจริง
อันนี้คือของคนไทยนะครับ ถ้าเกิดเป็นของต่างประเทศจะเป็นพวก Open Life อะไรอย่างนั้นนะ
ๆอ่า
อืม
นะครับอ่ะ
ค่ะ ส่วนในเรื่องของอิงเป็นวงในบิวตี้ค่ะ ก็แตกลายมาจากเป็นร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็คือมาหาเป็นแบบว่าร้านเสริมสวย แล้วคือมันแยกหมวดหมู่หมวดหมู่ได้ละเอียดมากจริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านทำผมสปาและนวดคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงนะคะทำคิ้วทำฟันศัลยกรรมคือทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็จะมีอย่างที่พี่อู๋บอกคือมีการรีวิวจากผู้ใช้จริง ๆนะคะ แล้วก็สมมุติเรายืนอยู่ตรงนี้แหละ เราอยากจะไปทำผม เราจะไปที่ไหนดีเขาก็จะมีแนะนำร้านใกล้เคียงที่
อืม
location ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือถือว่าสะดวกสบายไม่ต้องไปนั่ง search Google หาแล้วแหละว่าเอ้ยจะไปที่ไหนดียังไงนะคะ อันนี้มีรีวิวแล้วก็บอกให้เราชัดเจนมากๆเลยค่ะก็ชอบเหมือนกัน
ครับผมที่ ทั้งหมดที่หมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับคือตัวอย่างของบรรดาแอปไทยนะครับทั้ง
ค่ะ
จริงๆมีอีกนะจริงๆมีอีกเยอะ
แอปไทยจริงๆมีเยอะนะฮะมีเยอะนะครับบางทำแบบแอปบางทีแอปก็จะมีประหลาดประหลาดบ้างเช่น
ครับ
บางบางทีแอปแบบเขียง <laughs> อันนั้นอันนั้นแอปเขียงแอปนี่อะไรเงี้ยนะครับหรือแอปจริงจังเช่นบอ
แอปเขียน
ชอบนะ
กว่าเช่นพวกบอกว่าแอปอ่า Piggypo อะไรเงี้ยที่แบบเป็นแบบอ่าแอปเรื่องของการอ่าเก็บเงินอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วใช้บัตรเครดิตด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
อืม
จะเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับแต่ให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยแอปคนไทยเนี่ยฝีมือเนี่ยไม่ได้แบบแพ้ใคร
ใช่
นะครับแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็มีดีๆเยอะนะครับแล้วแล้วเชื่อว่าปีนี้น่าจะมีไอเดียของการทำแอปดีๆออกมาอีกนะฮะน่าสนใจมากเลยจะคอยติดตามกันนะครับในช่วง
อืม
AppFocus นะครับ
ครับผมนี่คือ AppFocus และนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการพวกเราได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท DigiLife ที วี
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี
ดูรายการย้อนหลังนะครับรวมถึงรีวิวอื่นๆได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี แล้วก็ติดตามข่าวสารอื่นๆนะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์และวันอังคารบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ